เดือน
ค่ะ
เป็นไงบ้างปีนี้
โอ้โหเราไม่ได้เจอกันตั้งแต่วันเกิดเลยเหรอ
เออใช
ใช่โอ้ยนานมาก
่
ทีนี้ก็สนุกค่ะสนุกเพื่อนๆก็มาแบบเยอะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy
มีอะไรปลื้มไหมฮะ
อะไรนะ
มีอะไรประทับใจบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้
ก็มีแบบเพื่อนก็เซอร์ไพรส์หลายอย่างค่ะคือจริงๆเราก็จัดอยู่แล้วเราก็ชวนแบบเพื่อนๆที่รักมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เพื่อนก็จะมีแบบโชว์เซอร์ไพรส์ให้จัดโชว์ให้แล้วก็แบบนานาพวกแล้วก็เพื่อนๆก็ทำลูกโป่งทำอะไรให้แบบตกใจมากคิดว่าตอนแรกมาแบบปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแบบดูงานยิ่งใหญ่ก็ดี
ไปเป็นปาร์ตี้รวมเพื่อนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะแต่ว่ามาไม่ครบทุกคนนะคะก็จะมีแต่ว่าจริงๆมันมีเพื่อนหลายกลุ่มไงเพราะฉะนั้นแบบมาแค่นี้ก็เยอะแล้ว happy แล้ว
ซื้อของขวัญอะไรพิเศษให้ตัวเองไหม
คิดก่อนนะ
เยอะ
ก็มีบ้างค่ะไม่บอกไม่อยากบอก
ปีนี้ชิ้นใหญ่นะคะ
<laughs> ไม่ใหญ่มากเออใช่ก็แบบเครื่องประดับทั่วไปไม่มีอะไร
ไม่ใหญ่แต่ราคาใหญ่ ทุ่มเลยให้ตัวเองเลยปีนี้
จริงๆถ้าทุ่มก็อยากจะซื้อบ้านค่ะถ้าจริงจังอยากซื้อบ้านแต่ว่ายังหาบ้านไม่ได้ใครมีแบบบ้านหรือคอนโดที่เหมาะกับวุ้นก็ไลน์มาได้หรือว่าส่งมาได้
ยังหาที่แบบสไตล์ที่ถูกใจตัวเองไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เออหาแบบทุกเดือนเดือนละแบบ3-4รอบแบบวนไปเรื่อยๆทั่วกรุงเทพแล้วค่ะยังหาไม่ได้
เราอยากได้บ้านแบบ
เหมือน
ย่านไหน
วุ้นอยากได้ก็จริงๆในเมืองก็ดีเพราะวุ้นแบบอยากอยู่ในที่ที่แบบไม่ต้องใหญ่มากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเป็น คนทำงานอะเนอะไม่ได้แบบอยู่บ้านตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราตัดสินใจจะซื้อบ้านก่อนอันนี้ไปอยู่คอนโด
จริงๆก็ ของมันเยอะขึ้นไงแล้วก็บางทีแบบ ขี้เกียจแบบนั่งแบบบางทีอยู่ตอนนี้มันก็ต้องเสียเงินเยอะอะนึกออกปะในการแบบว่าอยู่แล้วอยากแบบว่าซื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็แบบเป็นรายเดือน
เราอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง อืมไม่รอไม่รอ
รออะไรคะรอใครซื้อให้ไม่มีหรอก <laughs> ไม่รอตอนนี้คนเราต้องพึ่งตัวเอง
ไม่รอ
<laughs> ไม่ต้องรอใครค่ะ
ไม่
พี่คิดมาอวยพรได้ไหมพี่
จะบอกว่าไม่รอแล้วใช่ไหมจะซื้อเองเลย
ซื้อเองละซื้อเองแต่ซื้อแบบกำลังดี
ซื้อเองแล้ว
พี่คิดมาอวยพรได้ไหมพี่
มีค่ะมีพอ
ไม่ใช่อารมณ์
โทรมาหรือว่ายังไงคะหรือ
ส่งคุณ
ก็
ว่ามา
ส่งในสายผู้หญิงในสาย
ส่ง message มา
มีของขวัญอะไรแอบส่งมาให้
มีของขวัญส่งมาด้วยไหม
ไม่มีบ้างก็ไม่ได้อะไรเหมือนคือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงมีแต่ว่าตอนนี้ก็ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่เดียวกันไม่ต้องให้ได้ไม่ซีเรียส
ก็อวยพร
อวยพรก็ happy
จริงๆได้ชวนเขามางานปาร์ตี้เราด้วยป่ะคะ
ช่วงนั้นเหมือนเขาไปต่างจังหวัดหรืออะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจแต่ว่าก็คิดว่าชวนเราคงไม่มาหรอก <laughs> เพราะว่ามีแต่เพื่อนๆไม่เขาอาจจะแบบไม่ได้ชอบเจอคนเยอะอะไร
กลัวเพื่อนเราด้วยใช่ไหม
แต่
ครับบ้านนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับ
โอ้โหตั้งเป้าด้วยเหรอ
ตั้งงบไว้
แต่ก็ยิ่งเดินมา
งบเท่าไหร่
ก็ ขอแบบราคากำลังดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแพงมากเพราะเราก็แบบทำงานหาเงินเองเราก็ไม่อยากจะแบบเอาเงินไปทุ่มให้บ้านหมดเราก็ต้องแบบมีเก็บไว้บ้างเผื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอกำลังดีขอครึ่งหนึ่งที่เรามีในธนาคารแล้วกัน
อ่า
โอ
ถ้าก็ต้องถามว่าในธนาคารมีเท่าไหร่
้ก็เยอะสินะ โอ้ตายแล้ว
รู้ได้ไงว่าเยอะ
ตายแล้ว
ไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าเอาประมาณหนึ่งที่แบบเรา ทำงานมาทั้งชีวิตอ่ะก็อยากแบบมีบ้านที่แบบอยู่แล้วแบบสบายๆอยู่แล้วสบายใจก็ต้องแบบเจอบ้านที่มันแบบ ถูกฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนานาด้วยแหละเออ
ก็หลายสิบล้านคง
ไม่รู้เหมือนกันบางทีอาจจะแบบเจอแต่ไม่ถึงก็ได้ก็ต้องดูว่าแบบไหนที่เราชอบ
แล้วอยู่คนเดียวจะไม่เหงาครับเขาจะ
ก็เหงาสิก็ต้องเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยอ่ะให้พ่อแม่มาอยู่บ้างอะไรเงี้ย
เพื่อนไม่ได้ชวนไปแบบไปซื้อบ้านใกล้ๆกันอะไรแบบนี้เลยเหรอ
เออเพราะเราสาวโสด
มีนานาก็ชวนไปอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าก็ เขาขายอาจจะราคายังไม่โดนแล้วก็บางทีแบบทำเลมันดีแต่ว่าก็ยังไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย รอก่อน
ปีนี้ซื้อแน่นอน
ปีนี้หวังว่านะถ้าดวงดีก็ได้ซื้อค่ะ
เหมือนเป็นของขวัญให้ตัวเอง
ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วก็เพราะว่าบ้านจริงๆก็ที่สุดแล้วอะเราไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรมากมายอยู่แล้วอะชีวิตวันๆเนี่ยก็ทำแต่งานแล้วก็ช้อปปิ้งบ้างนานๆทีแต่ว่าบ้านนี่คือแบบวุ้นว่าทุกคนก็ต้องแบบทุ่มเทให้อยู่แล้ว
ไม่รอ
โอ้โหนี่ถามละเอียดมากซื้อเงินสดเลยหรือเปล่าไม่รู้เลยค่ะก็ขอแบบดูก่อนแล้วกัน
ก็ครึ่งหนึ่งของบัญชีอะค่ะ
พูดเล่นแหม
เออก็คือของบัญชีอะ
เออบางทีพูดเล่นนี่แบบฆ่าตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะไม่รอแบบเรือนหออะไรทีเดียว
เรือนหออะไรล่ะยังไม่มีผู้ชาย
เออนี่แหละ
ยังไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่มี
แต่ตอนนี้แบบ
ไม่รอแล้วค่ะเทียนหอม
แต่ช่วงนี้ดูแบบแซ่บมาก
แซ่บมากดูแบบฉายาไม้ทรงเสน่ห์ไปแล้ว
ไม่คือบางทีก็ข่าวก็เกินเรื่องจริงไปเยอะเหมือนกัน
เออแต่ว่าเซ็กซี่จริงๆสวยจริงนะวุ้น
สวยขึ้นเหรอ
สวยจริงๆภาพที่ออกมาแซ่
ไม่น้ำ
เหมือน
กลับมาแซ่
บมาก
คนก็ได้แบบว่าเหมือนแบบเรากลับมาเซ็กซี่อีกครั้งหลังจากล้างมือไป
บอีกรอบนึง
โหล้างมือ
นาน
<laughs> ล้างเวที
ล้างเวทีไป
ไม่ก็มีบ้างเราก็ใช้ชีวิตปกติจริงๆเมื่อก่อนนี้วุ้นก็ลงแหละแต่ว่ามันก็แนวแบบคนก็คิดว่ามีครอบครัวแล้วไม่ได้สนใจอะไรมากพอวันหนึ่งเราโสดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติคนก็อาจจะจับตามองมากขึ้นเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้แบบพยายามจะเซ็กซี่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไลฟ์สไตล์เราเป็นอย่างนี้นานๆทีใส่ทีก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็โปรโมทให้เพื่อนด้วยอะไรเงี้ย
เออ แต่ว่าเมื่อก่อนมีคนห้ามไว้
ไม่มีห้ามแต่ว่าก็ลงไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาบอกว่าเมื่อก่อนแบบ
เดี๋ยวนี้รูปสวย
มีครอบครัวอาจจะแบบไม่กล้าลงไม่กล้าแต่งอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้โสดแล้วก็เลยเต็มที่
ก็ชุดว่ายน้ำมันก็ไม่ได้โปมากไงเราก็ต้องดูว่าแบบชุดว่ายน้ำมันแบบถ้าเซ็กซี่มากเกินไปก็ไม่กล้าลงอยู่ดีอะไรเงี้ย
จะมีเซอร์ไพรส์บนแผนหนังสือไหมคะ
ยังไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครถ่ายบ้างยังไม่น่าจะมีใครกล้าถ่ายหรือเปล่าไม่รู้อะวุ้นว่ายังไม่น่าจะมีใครถ่าย
เออจริงๆมีติด
ช่วงปีนี้นะ
จริงๆมีติดต่อมาไหมคะ
ยังไม่มีค่ะไม่มียังไม่มี
แต่ไม่เกี่ยวใช่ไหมว่าเป็นโสดต้องแบบสวยต้องเซ็กซี่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออสวยเซ็กซี่สวยและเซ็กซี่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โหว่าก็พอดีพอดีดีกว่า
เออ
ก็อยากได้คนที่แบบเขาเห็นคือเวลาวุ้นลง IG มันก็เป็นตัวตนนะเนาะมันอาจจะไม่ได้ตัวตน100%หรอกที่เราขายของบ้างมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ต้องทำตัวธรรมชาติอะถ้าทำตัวแบบว่าต้องแบบ อยู่แบบเป็นดาราตลอดเวลาคนก็เข้าไม่ถึงอะ
แต่ช่วงนี้ก็ขับแผง
เปิดแผงอะไรล่ะใช้คำ
เปิดใจอ่ะ
เปิดใจหรือเปล่าอ๋อ
ขายของเปิดใจ
เปิด
มันก็มีแบบ ถ้าเกิดจะให้เปิดจริงๆวุ้นว่ายังไม่น่าจะเร็วๆนี้ขนาดนั้นแต่ว่าไม่ได้ปิดขนาดนั้น
ใคร
รอเวลาไป
ถามเรื่องขับคดีบ้างกับพี่พอลล่าเป็นไงบ้างกระแส
กระแสดีมาก
เออ <laughs> ก็นี่ไงเราจะขายออกไหมอ่ะคนก็จะเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย
เออ และคุณเซลบอกวิญญาณที่เข้าสิง
เออแบบมีวิญญาณอะไรนะ
ที่
ชาคริต พี่คิดก็ดีก็ถือว่าแบบมัน feedback ดีแล้วเราก็ตั้งใจเต็มที่อะไรเงี้ยจนสุดท้ายแบบแฟนๆชอบแฟนๆแนวนี้ชอบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออทำให้เขา happy ก็ ถือว่าเราหายเหนื่อย แล้วแล้วก็ได้แฟนๆแบบใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> เต็มเลย
กลุ่มวายไปเลย
กลุ่มวายอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีค่ะ
เขินไหมคะตอนเล่น
เออเขินไหมครับ
พอล่าสนิทกันไงก็เลยแบบไม่ได้เขินขนาดนั้นแต่ว่าก็ถามว่าภาพที่ออกมาก็ไม่ค่อยไม่กล้าดู <laughs> ดูแล้วก็แบบรู้สึกแบบ เฮ้ยฉันทำลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็ดูดีค่ะดูดี
สามีฝั่งนู้นเขาว่ายังไงบ้างไหม
แต่ไม่ฟังก่อน
ก็ไม่ว่าอะไรไม่รู้ได้ดูหรือยังแต่ว่าเขาไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเพราะเป็นวุ้นไงแต่ถ้าเป็นผู้ชายพอล่าก็อาจจะโดนหนัก
อ่า
<laughs> มันแรง
พูดแบบฉายาที่เขาว่าไม่สาวพาเสน่ห์อย่างเงี้ยเราชินเราโอเคไหมกับคำนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่เลยค่ะได้หมดเพราะว่าก็อย่างที่บอกแต่แรกว่าเราแบบก็เคยมีครอบครัวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรากลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งคนก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเรียกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ห้ามอะไรใครวุ้นเป็นคนชิลอยู่แล้วอะคือตั้งมาตลอดเกือบ20 ปีในวงการก็ตั้งมาตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่า
เออ
เอาเป็นว่าก็ happy กับชีวิตดีแล้วก็ไม่มีใครแบบมาพูดไม่ดีกับเราลับหลังอะไรเงี้ยวุ้นว่า happy สุดแล้ว
แต่ก็พาเสน่ห์จริงใช่ไหม
ความเสน่ห์จริง
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
ได้ข่าวว่าบันไดบ้านไม่แห้ง
มีงาน
เออบอกโทรศัพท์ไม่แห้งเลย
ได้ข่าวมาจากไหนเดี๋ยวก่อน
โทรศัพท์ไม่แห้งโทรศัพท์ไม่ว่างเลย
พูดอย่างนี้เดี๋ยวไม่มีใครเข้ามานะใจเย็น มันไม่เยอะขนาดนั้นค่ะมันก็มีแบบคนที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็แบบก็ยังแบบเป็นเพื่อนกันต่อไปเพราะว่ายังไม่ได้มีใครเป็นพิเศษอะไร
มาตรฐานสูงขึ้นไหม
มาตรฐานสูงขึ้นไหม โอ้โหที่เราเจอมาก็ดีแล้วนะแต่ว่า มันก็เดาไม่ได้ว่านะเราเจอแบบไหนก็ขอให้แบบมันพอดีกับเราก็พอ
ตอนนี้ก็เลยกระชุ่มกระชวยขึ้น
ไม่ก็ช่วยก็เหงาจะตายดูหนังดูคนเดียวเลย
เอ
เออ
คือแบบ
้ยจันทร์
วันนั้นไปดูหนังแล้วแบบเพื่อนเพื่อนไปกับแฟนแล้วเราดูคนเดียวคืออะไร <laughs> เราก็แบบ
ไม่แล้วแต่แบบคนที่คุยด้วยอะไรเงี้ยไม่แบบไม่
มีชวน
ไม่มีอ่ะไม่ม
ยังไม่พร้อมที่จะออีกเดทอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะดู
ก็ยังไม่กล้าไปไหนกับใครมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังถ้ายังแบบไม่พร้อมแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบค่อยๆค่อยๆรู้จักกันไปอะไรอย่างเงี้ยวุ้นว่าจะดีกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขนาด
ไม่ใช่ว่ามีหลายคนเลยไม่
แหม นี่ก็ชง
เวลาไปไหนกลัวเป็นข่าวเลยเหมือนว่าพี่วุ้น
มีไม่กี่คน ฮะ
ไม่กี่คน
เวลาเดินไปกับใครสองต่อสองกลัวเป็นข่าวอะไรอย่างงี้
กลัวจะเป็นข่าว
ก็จริงๆก็ไม่อยากเป็นข่าวถ้ายังไม่ได้แบบ เรายังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายแต่ถามว่าเราจะต้องแบบขังตัวเองอยู่ในบ้านขนาดนั้นก็ไม่ใช่เพราะเราก็เป็นวัยที่แบบว่าก็ไปไหนมาไหนได้ปกติเจอใครได้ปกติ
ชัดเจนจริงจัง โอเค
โอเคขอบคุณครับลูก
ก็ไม่กี่คน
กี่คนว่าสิ
ไม่กี่คน
ได้ข่าวว่าบันไดไม่แห้ง
ได้ข่าวจากไหนโทรศัพท์รับไม่ได้เลย